สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Felicity Love Tarot นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิป Pick a Card เหมือนเช่นเคยนะคะ กับ topic น่ารักน่ารักเนาะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยที่ให้การสนับสนุนนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ช่องของเฟย์นะคะ ก็หวังว่าจะติดตามนะคะ จะ support จะสนับสนุนบัตรนี้กันไปเรื่อยๆเลยนะคะอ่าสำหรับ topic ของเราในวันนี้นะคะ คือสิ่งที่ทำให้ผู้คนตกหลุมรักคุณอย่างง่ายดายคืออะไรนะคะ สิ่งที่ทำให้ผู้คนตกหลุมรักคุณอย่างง่ายดายคืออะไรนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ มีการให้เลือกสามใบนะคะ อันนี้การ์ดใบที่หนึ่งค่ะ การ์ดใบที่สองนะคะ แล้วก็การ์ดใบที่สามค่ะ เลือกการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วค่ะ เฟยทำ time stamp ไว้ให้นะคะ ใน description box นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือในช่องคอมเมนต์ค่ะ เลือกเวลาของการ์ดใบที่คุณชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับท่านที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งใบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในตอนนี้นะ ตัวตนของคุณนะเป็นยังไงบ้าง ในตอนนี้นะคะ คุณน่ะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับตัวเองนะคะ เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ดีนะคะ คุณอาจจะเป็นคนชอบร้องเพลงหรือเปล่าคะ อาจจะเป็นคนที่มีเสียงใสๆนะคะ ร้องเพลงเพราะ หรือไม่ก็จะชอบร้องเพลงมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ชอบร้องออกมาเป็นเสียงก็อาจจะชอบร้องในใจนะคะ หรือไม่ก็อาจจะชอบโยกตามจังหวะเพลงอะไรแบบนี้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีความสุขมากๆ แล้วคุณก็รักตัวเองมากๆด้วยนะคะ คุณรู้คุณค่าของตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือคุณนะคะ ไม่ชอบเลียนแบบใครนะคะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเลียนแบบคุณ เพราะว่าคุณนะคะ รู้ว่าแบบคุณเนี่ยนะคะ มีคนเดียวในโลก แล้วคุณก็รักตัวเองมากถึงขนาดว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลียนแบบใคร หรือไม่ต้องพยายามเป็นเหมือนใครเลยล่ะค่ะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่สามารถดึงดูดคนรอบข้างนะคะ ให้ปลื้มอกปลื้มใจนะคะ แล้วก็ชื่นชมในตัวคุณด้วยนะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณเป็นคนชอบแต่งตัวด้วยนะ คุณแต่งตัวน่ารักแต่งตัวดี แล้วก็เข้ากับบุคลิกภาพของคุณด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสิ่งที่ผู้คนนะคะ หลงรักคุณอย่างง่ายดายเลยอะค่ะ คืออะไรคะ อะไรกันนะคะที่ทำให้ผู้คนน่ะเขารู้สึกว่าเขาหลงรักคุณอย่างง่ายดายเลย คุณตกเขาง่ายๆเลยนะคะ ด้วยอะไรเอ่ยอืม คุณเป็นคนมีความมั่นใจมากๆเลยนะ ชัดเจนนะคะ อืม อา ไพ่ออกมาดีมากเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยนะที่จะมีคนโดนคุณตกได้ง่ายๆนะคะ อ่า เขาหลงรักคุณได้อย่างง่ายดายเลย เพราะว่าคุณน่ะค่ะเป็นคนที่ตอนนี้บอกได้เลยว่าเพียบพร้อมนะคะ เพียบพร้อมไปโดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ทางฐานะ คน คนรอบข้างเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเพียบพร้อมเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ คุณอยู่ในจุดที่ อ่า สามารถช่วยเหลือหรือดูแลคนอื่นได้ด้วยนะคะ อ่า เป็นไปได้นะว่าคุณน่ะค่ะเป็นคนที่ใจดีมากๆนะ นอกจากคุณนะคะจะเพียบพร้อมแล้วเนี่ย คุณก็ยังใจดีนะคะ ช่วยเหลือคนอื่น ที่สำคัญนะคะ คุณเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ด้วยนะคะ คุณเนี่ยจะไม่ยอม จะไม่ยอมย่อท้อนะคะ ต่ออุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ คุณเป็นคนที่ให้โอกาสคนเก่งด้วยค่ะ อ่า ถ้าเกิดว่ามีคนรอบข้างนะคะ เขาอะ อ่า มี มีปัญหานะคะ หรือว่ามีเรื่องทุกข์ใจลำบากใจเข้ามาหามาปรึกษาคุณนะคะ คุณก็ยินดีช่วยนะคะ ด้วยความเต็มใจ แล้วก็ที่สำคัญคือคุณจะไม่เข้าไปยุ่งนะคะ คุณจะไม่ไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ อ่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเนาะที่แบบว่า อ่า เพิ่งเลิกกับแฟนมา ทั้งๆที่ตอนแรกก่อนที่เขาจะคบกันคุณก็เตือนเขาแล้วอะนะคะ ว่าให้ดูดีๆคนนี้มี อ่า คนเตือนมาเยอะเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเขาคบกันใช่ไหมคะ ก็สักพักหนึ่งเขาก็เลิกกัน แล้วเพื่อนก็เสียใจมาหาคุณ คุณจะไม่มีคำพูดประเภทแบบ ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้คบกับเขาอะไรแบบเนี้ย คุณจะไม่มีคำพูดซ้ำเติมเลยนะคะ คุณจะมีแต่ความปลอบโยน แล้วก็บอกว่าเออไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะเราก็ได้เจอคนที่ดีกว่าการที่เรา อ่า อกหักครั้งเนี้ย มันจะทำให้เรารู้ว่าครั้งต่อไปเราควรจะเลือกคนแบบไหน ไม่เลือกคนแบบไหน อะไรแบบเนี้ยค่ะ คุณจะมีความจริงใจนะคะ แล้วก็จะไม่ทำให้คนอื่นนะคะ รู้สึกต้อง ต้องรู้สึกแย่นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ยุ่งเรื่องของใคร ถ้าเกิดว่าเขาอะค่ะ ไม่มาปรึกษานะคะ หรือว่าไม่มาขอความช่วยเหลือคุณเองอะ คุณก็จะไม่ไปยุ่งเรื่องของเขานะคะ อันเนี้ยค่ะ มันคือสิ่งที่ทำให้คนอื่นนะคะ เขาตกหลุมรักคุณได้ง่ายๆเลยนะคะ ด้วยความที่นอกจากจะเพียบพร้อมนะ ฐานะการงานการเงินแล้วนะคะ คุณยังมีจิตใจที่ดีด้วยนะคะ สิบเหรียญสิบถ้วยขึ้นเนี่ย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ สองถ้วยก็มานะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ยากเลยนะคะ ที่ใครๆจะตกหลุมรักคุณ คนที่ใจดีอย่างคุณนะคะ เป็น Hierophant ด้วยนะ เป็นคนดีด้วยนะ เป็นคนดี เป็นคนมีความรู้ เป็นคนที่มีเมตตานะคะ แบบคุณน่ะ ใครๆนะคะ เขาก็สามารถที่จะถูกคุณตกได้ง่ายๆ หลงรักคุณได้อย่างง่ายๆเลยล่ะค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับการ pick a card นะคะ น่ารักน่ารักเนาะของคุณที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ การ์ดใบที่สองก็คือการ์ดใบนี้เลย ตัวตนของคุณในตอนนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ชอบนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ คุณเป็นคนที่ไม่ใช่รู้แล้วก็เฉยนะคะ ถ้าคุณน่ะได้รู้อะไรหรือได้เรียนรู้อะไรสักอย่างแล้วอะค่ะ คุณนะคะจะนำสิ่งนั้นน่ะมาปฏิบัติหรือมาปรับใช้ในชีวิตจริงนะคะ คุณอาจจะเพิ่งลงเรียนคอร์สอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าเพิ่งจะอยากอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วคุณก็ไปเรียนมา แล้วคุณก็ได้เอามาปรับในใช้ใช้ในชีวิตจริง ยกตัวอย่างเช่นคุณไปลงเรียนคอร์ส ที่มันเป็นการขายของออนไลน์นะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเนาะ คุณไปเรียนคอร์สที่เกี่ยวกับการขายของออนไลน์ หรือการสร้าง Product เพื่อที่จะขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอคุณเรียนเสร็จ คุณก็กลับมาลองทำนะคะ ลองทำก็ลองผิดลองถูกไป แต่ก็ไม่ได้ย่อท้อค่ะ เพราะว่าบางคนนะคะ พอไปเรียนมาแล้วลองทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วอาจจะท้อถอย แต่ของคุณไม่นะคะ คุณก็ลองผิดลองถูกนะคะ ผิดแล้วก็พยายามแก้ไข แล้วก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเลยนะคะ คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยย่ำอยู่กับที่นะคะ ที่สำคัญก็คือคุณนะคะ จะนำความรู้นะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตอะถือว่าเป็นความรู้ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ คุณถือเป็นความรู้ทั้งนั้น แล้วคุณก็สร้างมันให้เป็นปัญญาก็คือคุณเอามันนะคะ มาใช้ในการปรับตัวเองในการพัฒนาตัวเองในการใช้ชีวิตเพื่อให้ชีวิตของคุณนะคะ ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของคุณนะ เป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็มีสติปัญญาโดยแท้จริงนะ อืม เป็นคนที่ เป็นคนที่มองโลกในเชิงของความเป็นจริงมากๆเลยนะคะ เข้มแข็งมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วอะไรนะคะ คือสิ่งที่คุณทำแล้วทำให้คนรอบข้างคุณนะคะ คนอื่นๆเขาตกหลุมรักคุณได้อย่างง่ายๆเลยนะ คุณไปตกใครมานะคะ ตกด้วยอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หกเหรียญ เป็นคนใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นเนาะ อืม เก้าถ้วยก็มา เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยแท้นะคะ อือฮึ โอเค คุณค่ะ ไปทำอะไรมา อะไรที่ทำให้คนอื่นตกหลุมรักคุณได้อย่างง่ายดาย บอกเลยนะคะว่าสิ่งที่ขึ้นมานะคะ เห็นได้ชัดก็คือคุณน่ะเป็นคนที่มีความใจดีมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ อ่า ใจดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมองใครในแง่ร้ายอะค่ะ คุณนะคะเป็นคนที่เรียนรู้นะ ถ้าสมมุติว่าคุณน่ะได้มีการช่วยเหลือหรือมีน้ำใจอะไรให้กับใครแล้วอะค่ะ คุณให้แล้วให้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ บังเอิญว่าคนที่คุณนะคะใจดีด้วย หรือคุณช่วยเหลือค่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ได้น่ารัก หรือเขาเข้ามาด้วยหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับคุณนะ คุณก็จะรู้สึกว่าโอเคมันเป็นบทเรียน แต่คุณนะคะก็จะยังคง เอ่อ ยึดมั่นนะคะในการช่วยเหลือคนต่อไปนะ คุณนะคะบอกได้เลยว่ายึดมั่นในความ เอ่อ ในความยุติธรรมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะที่เขาได้รับผลที่มันเป็นความไม่ยุติธรรมนะคะ โดนเอาเปรียบ โดนรังแกนะคะ หรือว่าโดนหลอกนะคะ ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ถ้าคุณรู้นะ คุณก็จะ อ่า ช่วยนะคะ ถ้าคุณช่วยได้คุณจะช่วยเลยนะคะ คุณจะพยายามหาทางนะคะ เป็นเหตุเป็นผลนะคะ ให้เขาอะเหมือนกับว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเขาอะได้รับความเดือดร้อน คุณก็จะหาทางช่วยนะคะ ถ้าช่วยไม่ได้ คุณก็จะให้คำปรึกษานะคะ ถ้าให้คำปรึกษาก็ยังไม่ได้อีก คุณจะเป็นกำลังใจให้เขานะคะ เพื่อให้เขาอะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นไปให้ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วอะ ถ้าเกิดว่าความที่เรื่องที่มันไม่ยุติธรรมเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณ บอกได้เลยนะคะ ตัวคุณนะคะ ไฟแน่นอน เพราะว่าคุณยึดในความถูกต้อง เป็นเหตุเป็นผล คุณยึดในความยุติธรรม เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะ ทำอะไรไม่ถูกต้องแล้วก็เชื่อไหมคะ คุณเนี่ยจะเอาหลักการ เอาสิ่งที่มันเป็นความจริงนะคะ เอากฎหมาย เอาระเบียบอะไรก็ตามเนี่ย งัดขึ้นมาเพื่อที่จะมาบอกเขาว่าอย่ามาทำตุกติกกับคุณ อย่ามาเล่นแบบนี้กับคุณ เล่นผิดคนแล้วนะคะ ถ้าทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์ ไม่โปร่งใส ทำอะไรสีเทาๆ อย่ามายุ่งกับคุณ และที่สำคัญคุณพร้อมนะคะ ที่จะช่วยคนที่ได้รับความไม่ยุติธรรมน่ะ ต่อสู้เพื่อให้เขาผ่านพ้นสิ่งนั้นไปให้ได้ พลังงานคุณเยี่ยมมากนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นคนที่ พูดจาห้าวหาญตรงๆ ขวานผ่าซากอะไรแบบนั้นนะคะ คนวู่วามแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่คุณเลยคุณจะใช้ความคิด ใช้เหตุผล ใช้สมองในการกลั่นกรอง หาวิธีการนะคะ ทุกอย่างที่คุณทำอะค่ะ มันจะเป็นแบบแนวละมุนละม่อมนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกำลังจะสู้กับกับความอยุติธรรมก็ตาม แต่คุณจะสู้ด้วยความละมุนละม่อม สู้ด้วยสติปัญญา และก็สู้ด้วยหลักการนะคะ พูดจานิ่มๆ แต่ไม่มีใครเถียงได้นะคะ เพราะคุณนะคะ เป็นคนที่ยึดหลักการ ยึดเหตุผล ยึดความถูกต้อง คุณไม่ได้ต้องการให้ใครนะ มาคอยเอาอกเอาใจพะเนาพะนอคุณ คุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี และก็ที่สำคัญ คุณนะคะ มีความสุขและมีความอ่อนโยน มีความใจดีมากพอ ที่จะช่วยคนอื่นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ที่ใครๆอะค่ะ เขาก็จะตกหลุมรักคุณ เพราะว่าคุณนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความซื่อสัตย์ มีความทรนงในตัวเองในศักดิ์ศรี ที่สำคัญ คุณแสดงออกด้วยความอ่อนโยน ความใจดีนะคะ มันทำให้คนรู้สึกว่าคุณนะคะ มีบุคลิกภาพและจิตใจที่น่ารักมากๆ น่าเคารพ น่านับถือด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย คนอื่นนะคะ เขาก็เลยหลงรักคุณอย่างง่ายดาย ด้วยความใจดีและความเป็นคนตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ของคุณนี่แหละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับการ pick a card นะ ของเราในการ์ดใบที่สองนะคะ ต่อกันเลยนะคะ สำหรับการ์ดใบที่สาม การ์ดใบนี้นะ ในตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณบอกได้เลยว่าสวยเลิศเชิดหยิ่ง หล่อเลิศเชิดหยิ่งมากๆนะคะ คุณตอนนี้บอกได้เลยว่าเปล่งประกายสุดๆ คุณอยู่ในจุดที่คุณพีคของพีคนะคะ ทั้งพลังงานภายในคุณนะคะ ก็ชายเต็มที่คุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง คุณมาในมายืนอยู่ในจุดที่ กล้าพูดได้ว่า ตอนนี้สูง แล้วก็มีความสุข แล้วก็มีความมั่นใจรักตัวเองชอบตัวเองที่สุดแล้วล่ะค่ะในตอนนี้นะคะ รวมถึงบุคลิกภายนอก รูปร่างหน้าตาของคุณนะคะ เป็นอะไรที่อยู่ในจุดที่คุณคิดว่าอืม ตอนนี้แหละคือจุดที่ฉันหน้าตาดีบุคลิกภาพดีที่สุดแล้วตั้งแต่เกิดมานะคะ เป็นพลังงานของคนที่ตอนนี้ชอบตัวเองแล้วก็รักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองมากๆนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก แต่ คุณไม่ได้หลงตัวเองนะคะ แค่คุณรู้สึกว่าคุณภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วคุณก็พร้อมนะคะ ที่จะโชว์ความเป็นตัวเองตัวตนจริงๆของคุณนะคะ ให้โลกได้รู้ว่านี่คือคุณหนึ่งเดียวในโลกนี้นะคะ ทั้งข้างใน ทั้งข้างในความเป็นตัวตนของคุณ และภายนอกบุคลิกนี้ที่คุณชอบตัวเองมากๆเลยนะคะ มันชายมาก มีแนวโน้มว่าคนอื่นเขาก็จะประทับใจนะคะ บุคลิกหรือตัว ตัวตนของคุณในตอนนี้ด้วยก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งที่คุณนะคะทำให้ผู้คนตกหลุมรักคุณได้อย่างง่ายดายอะคืออะไรนะคะ อะไรกันเอ่ยนะคะ ที่ทำให้ผู้คนนะตกหลุมรักคุณได้อย่างง่ายดายนะ คุณตกผู้คนรอบข้างด้วยสิ่งใดกัน อ่า คนรอบข้างโดนคุณตกด้วยอะไร คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ เสน่ห์มี passion มีเสน่ห์ เสน่ห์ devil เป็นเสน่ห์ที่เสน่ห์ทางกายภาพนะคะ เสน่ห์ข้างในใจ คุณมีความดึงดูดนะคะ คุณมีแรงดึงดูดดีมากเลยนะ อ่า บอกได้เลยว่าครบเครื่อง ครบเครื่องคืออะไร เดี๋ยวจะบอกนะ ครบเครื่องจริงๆปิดจบที่ The Sun เลิศนะคะ อ่ะ เยี่ยมมาก พลังงานของคุณในตอนนี้คือดีมาก ดีมากจริงๆนะคะ โอเค อ่า สิ่งที่คุณทำนะคะ สิ่งที่คุณเป็นนะ อะไรที่คุณน่ะทำให้ผู้คนนะคะ ตกหลุมรักคุณได้อย่างง่ายดาย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เสน่ห์แบบไหน บอกเลยว่าเสน่ห์ทุกแบบที่คนพึงมีนะคะ เสน่ห์ภายใน แววตา inner ของคุณนะคะ การเอ่อเดินนะคะ แต่ละก้าวแต่ละก้าวของคุณ การโพสต์ของคุณ การแต่งตัวของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวยังไง มันดูมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ ไปซะหมดเลยนะคะ อันนี้รวมถึงเสน่ห์ดึงดูดทางรูปร่างภายนอกด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งเสน่ห์ข้างในนะคะ แววตาของคุณนะคะ คำพูดคำจารอยยิ้ม บุคลิกของคุณดึงดูดไปหมดเลยนะคะ และที่สำคัญนะ ผู้คนน่ะนอกจากจะสัมผัสได้ถึงพลังงานดึงดูดแบบมหาศาลของคุณแล้วอะค่ะ เขายังสัมผัสได้ถึงความใจดีของคุณด้วยนะ เขายังสัมผัสได้ถึงความเป็นคนที่จริงใจของคุณ เวลาพูดจาค่ะ เวลาคุณยิ้มคุณหัวเราะนะคะ เขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจของคุณเลยนะคะ แววตาคุณจะออกมานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่สบชอบสบตาคนอื่นเวลาพูด พูดชัดถ้อยชัดคำนะคะ พูดแบบว่าน้ำเสียงชัดเจน แล้วก็พูดไปยิ้มไปอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วไม่ว่าคุณนะจะพูดอะไรก็ตามนะ หรือแสดงออกอะไรก็ตาม ค่อนข้างที่จะชัดเจนตรงประเด็นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาได้คุยกับคุณแล้วเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าคุณน่ะคือของจริงของแท้นะคะ คุณจะเป็นคนที่ไม่พูดหลอแหละ คุณจะเป็นคนที่ไม่พูดเย้าพูดแหย่พูดแบบพูดไปเรื่อยพูดเพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่ใช่พูดอย่างนั้นนะคะ สิ่งที่คุณพูดอ่ะ มันจะชัดเจนตรงประเด็นแล้วก็มีประโยชน์นะคะ รวมกับบุคลิกของคุณด้วยนะ ที่ดูน่าแบบที่ดูน่ารักดูดูดึงดูดแล้วยังพูดดีพูดตรงด้วยนะคะ ไม่ได้พูดล้อเล่น อันนี้คนก็ยิ่งชอบที่สำคัญนะคะ คุณนะคะอ่อนหวานด้วยนะ ถึงแม้ว่าคุณนะคะจะดูแล้วเนี่ย เป็นคนพูดตรงก็จริง แต่เป็นการพูดตรงที่ถนอมน้ำใจ เป็นการพูดตรงที่อ่อนหวานนุ่มนวลนะคะ แล้วก็พูดโดยที่คุณน่ะไม่ได้เอาใจใครด้วยนะคะ พูดยังไงพูดหวานพูดนุ่มนวลแต่ไม่เอาใจใครแล้วก็ตรงประเด็น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าอ่าเพื่อนเพื่อนของคุณนะคะ เขาเพิ่งที่จะเลิกกับแฟนนะคะ หรือว่ามีการทะเลาะกันนะคะ แล้วก็มาปรึกษาคุณนะ คุณนะคะก็จะพูดตรงๆนะคะ คุณอาจจะเคยเตือนเขามาก่อนแล้ว ตอนก่อนที่เขายังไม่คบกันนะ คุณอาจจะเคยเตือนเขาแล้วให้เขาดูดี แต่เวลาที่เขาอะค่ะ เขาร้องไห้แล้วกลับเข้ามาปรึกษาคุณนะคะ มาบอกว่าเขามีปัญหากับคนรักกับแฟนของเขา คุณนะคะจะไม่ได้พูดว่าฉันบอกเธอแล้ว ก่อนที่จะคบกัน เห็นไหม เป็นอย่างที่ฉันพูด คุณจะไม่ได้พูดคำนี้เด็ดขาดนะคะ แต่คุณจะบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าครั้งนี้แน่ใจหรอว่าไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงไม่ได้คิดมากนะคะ เขาอาจที่จะไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้ ค่อยๆดูก่อนนะคะ ค่อยๆดูก่อน ตอนนี้ต่างคนต่างใช้อารมณ์อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็คุณก็จะบอกว่าก็ครั้งนี้ก็จะได้ดูนะคะ ก็จะได้ดูว่าเป็นยังไงการที่คนที่รักกันทะเลาะกันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการได้เรียนรู้กันไปอีกสเต็ปหนึ่ง เป็นการทำความรู้จักกันไปอีกขั้นหนึ่ง อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองอะรู้ว่าเพื่อนคุณเองอะค่ะ ก็ไม่ได้พร้อมนะ ที่จะยุติความสัมพันธ์กับแฟนของเขานะคะ คุณก็จะพูดอะไรแบบนี้ ซึ่งทำให้เพื่อนคุณคิดได้นะคะ แต่ว่าคุณจะไม่ซ้ำเติม อันนี้คือความใจดีของคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ คุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีจิตใจมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงของคนอื่นได้เสมอเลยนะคะ คุณเป็นคนที่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจโลกนะ เข้าใจ ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีต่อใจหรือไม่ดีต่อใจของคุณนะคะ มันทำให้ผู้คนเนี่ยค่ะ เวลาที่เขามาพูดคุยมาพบเจอคุณนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่า เขามีความสุข เขาสบายใจนะคะ คุณช่วยไกด์ช่วยให้เขาอะค่ะ รู้สึกปลอดโปร่งหรือว่ารู้สึกดีขึ้นได้อย่างชัดเจนเลย นอกจากบุคลิกภาพ รูปร่างหน้าตานะคะ ที่ทำให้คนนะคะรู้สึกดีแล้วเนี่ย คำพูดคำจาของคุณนะคะ น้ำอกน้ำใจของคุณเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เขาอะค่ะ รักคุณมากขึ้นไปอีก รู้ไปอีกว่าคุณเนี่ยนอกจากสวยแล้ว นอกจากหล่อแล้วเนี่ย ยังใจดียังอ่อนโยนแล้วก็ฉลาดด้วยนะคะ เขาทึ่งนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ละค่ะ ที่ทำให้เขาอะค่ะ ถูกคุณตกนะคะ เขาตกหลุมรักคุณอย่างง่ายดายเพราะสิ่งนี้เลยล่ะค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับการ pick a card ของการ์ดใบที่สามของเรา เป็นยังไงบ้างคะ การ pick a card ในวันนี้ค่ะ ชอบไหมคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะ เฟย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอ็นดูกันนะ อยากร่วมทำบุญกันก็ฝากกด Super Thanks ให้เฟย์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ